แล้วก็มีสาลิกานกสาลิกา
ใช่ครับใช่กาพ่อสนิทวรมลอย อันนี้
เนื้อเป็นเนื้ออะไรฮะ
เนื้อเนื้อผงว่านนะครับ
อ๋อ
อ่าผงอิทิเจผงว่านอะไรนะครับ
อันนี้นี่เป็นเอกลักษณ์เลยเนาะจริงๆวัตถุเครื่องรางของท่านเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ เอกลักษณ์มากเลยครับ
เอ่อทั้งนกสาลิกาทั้งจระเข้
ใช่ ครับ
นกสาลิกาว่าสวยๆนี่ก็
เอ่อตอนนี้ขึ้นแสนกว่านะครับ
อย่างนี้เป็นแสนเลยเหรอครับ
ใช่ครับเมื่อก่อนนะ
โห
ผมก็เก็บไว้สิบกว่าตัว
ครับ
มีคนเหมา
ครับ
คือพี่ออสสำเพ็ง
อ่าครับ
พี่ออสที่เล่นเสือนะครับก็ก็ชอบนกสาริกา
ครับครับ
ผมขายไปตัวละหมื่น
อืม ครับ
สิบกว่าตัว
ครับตอนนี้
ตอนหลังขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะเพราะตอนนั้นผมได้มาตัวละสามพันสองพันสามพันสี่พันไม่เกินนี้นะครับ
ตัวละแสน เออ ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ว่า
เสียดายมากกว่านั้น
ตอนนี้ว่ากันว่าเป็นแสนแล้ว
<laughs> พอขายปุ๊บราคาขึ้นเต็มเลย ครับ
<laughs> จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆถูกไหมฮะ
มามีครับครับมีมีบ่อยครับตอนนี้ยังซื้อเข้ามาเป็นแสนเลยครับแสนกว่าเลยครับ
<laughs> ครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับผมตอน พระอาจารย์อดิเรกครับ ครับแต่แต่โชคดีเราศรัทธาแล้วก็เก็บมาตั้งแต่ที่ราคาแบบว่า
อ๋อ ครับครับ ครับ ครับ
ได้
ครับ
ก็แบ่งไปบ้างนะครับต่อไป
ครับ ก็เป็นพวกเต่านะครับเต่าหินก็หินหินสบู่
เต่านะฮะ อันไหนที่เด็ดสุดทีเด็ด
เออถ้าทีเด็ดจริงๆมีพวกหลายพิมพ์จริงๆผมมีเต่าใหญ่ด้วยนะครับเป็นพิเศษพวกเต่าหัวงูพวกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ